สนับสนุนไม่ดีเลยพวกเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์เสียหมด โอกาสประสบผลสำเร็จยาก ต้องขอไปเดินนะถ้าเกิดเจ้าของมือเขาดูอยู่ น่าจะเป็นมือเดียวกันกับมือตะกี้ อย่างมือนี้ <coughs> มือนี้เป็นยังไง เส้นชีวิต ไม่ต่อเนื่อง เนาะเส้นชีวิตไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวบอก เทคนิคเคล็ดลับให้ฟังนี่คนเราถ้ามีอยู่ปุ๊บเส้น <coughs> อย่างมือนี้นะฐานเนินมือเนี่ยค่อนข้างเต็มมือค่อนข้างได้มาตรฐานอยู่แล้วล่ะเนินในมือก็โอเคอยู่ แต่พอมาดูเส้นปุ๊บเส้นชีวิตตัวนี้ขาดนะ เส้นสมอง ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นสมองซ้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เส้นใจ ถ้าใจอย่างนี้เอาเส้นใจกันใจแบบนี้ถือว่าใจควบคุมนะ ใจควบคุมถ้าเป็นผู้หญิงก็ขี้หึงมาก ผมพูดมาแค่เรื่องเดียวนะแค่ขี้หึงจริงๆเนี่ยคำว่าควบคุมเนี่ยควบคุมทุกเรื่องแหละ ถ้ามีแฟนก็ควบคุมแฟนถ้ามีลูกก็ดูแลลูกอย่างเข้มงวด ถ้าทำงาน ก็เป้าหมายชัดเจนควบคุมให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม เป้าหมายที่ตั้งใจ ทีนี้จะเป็นคนควบคุม ทุกอย่างนั่นแหละ ทีนี้ถามว่าสำเร็จไหม คือ สมองก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เพราะสมองเป็นอย่างเงี้ย คือถ้ามันมีเส้นสวยๆไม่มีเส้นตัดเส้นแตกอะไรมากเนี่ย ก็เป็นเรื่องดีแต่ตอนนี้อาจจะ คนถูกควบคุมก็ต้องตามเขาหน่อย ไม่งั้นเราเป็นเรื่อง อย่างเงี้ย ทีนี้ถามว่าความสำเร็จของเขาเนี่ย ยากเพราะว่าอย่างนี้ เส้นอาทิตย์เห็นไหม ถูกตัดกระจุยกระจาย ตรงตำแหน่ง วาสนาเนินเสาเนี่ยก็ถูกตัดเยอะมาก เส้นส่งขึ้นมาก็มาถูกตัดตรงเส้นสมองนั่นแหละคือคิดผิดตัดสินใจผิดพลาด เส้นลงทุนจากครอบครัวก็มาเชื่อมกับเส้น วาสนาตรงตำแหน่งเนี้ย ก็คือสรุปแล้วมือนี้ก็ หลักๆก็คือเรื่องของความเสียหายเรื่องของความ ผิดพลาดเสียหายส่วนใหญ่ก็จะมาจากการควบคุมของตัวเองนั่นแหละคือเป็นคนควบคุมเก่งก็จริงอยู่แต่ว่า ศักยภาพทางสมองไม่ดีและตรงเนี้ยพวกโชคเนี่ยคือพวกความสำเร็จที่ในเชิงโชคลาภเนี่ย มันเสียหมดเลยถูกตัดหมดเลย กลายมาเป็นวิเคราะห์ลายมือนะ
มันแก้ไม่ได้ครับ
ฮะ
แล้วมันจะแก้เราจะแนะนำเขายังไงได้บ้าง
คือเรื่องมันเยอะที่ผมบอกว่าให้ไปศึกษาหลักธรรมไงคือเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทเรื่องโลกธรรม8เรื่องที่ผมให้มาหัวข้อแรกนั่นแหละคือไปเรียนรู้พวกนี้แหละเราก็จะได้คำพูดดีๆไปแนะนำเขาคือบางอย่างมันเยอะมากเหมือนอยู่ตึกหลังหนึ่งสร้างมาอย่างเงี้ย แล้วอยู่ปุ๊บมันมีบางอย่างมันเสียหายไปจะแก้ยังไง โอ้เรื่องมันเยอะนะ <laughs> เรื่องมันเยอะบางอย่างมันแค่ได้แค่ฉาบแค่ปะแค่ทุบออกบางส่วนปะบางส่วนอะไรเงี้ย ถ้าจะไปเปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่ได้ก็อาจจะแก้ไขได้บ้าง นี้ คนก็บอกว่าจะไปสะเดาะเคราะห์แก้กรรมได้ไหมมันก็ว่ากันไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกแต่มันก็อาจจะมีผลอยู่บ้างแหละ มีผลอยู่บ้าง ก็เหมือนเราเจ็บป่วยแล้วไปหาหมอเงี้ย ถามว่าหมอเขา ก็ต้องมาสอบถามว่าเราเกิดจากอะไร เขาให้ยามา ปวดหัวก็ให้ยาแก้ปวด หรืออะไรเขาก็ให้ยาเกี่ยวข้องแต่หลักๆคือเราก็ต้องกินยาเราก็ต้องปฏิบัติตัว เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันเราเคยทำประจำอยู่ เหมือนกันทีนี้เราเป็นหมอดูเนี่ย บางอย่างเราดูแล้วโอ้โหมันแก้ยากเหมือนอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยที่โมโหเงี้ย บอกเขาแล้วเขาฟังไหมล่ะ เขาก็ไม่ฟัง ก็ได้แต่บอกว่าโอเคคุณเป็นคนอารมณ์ร้อนนะให้ใจเย็นลงนิดนึงอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้อารมณ์ร้อนเอาตายแล้ว <laughs> ใช่ไหมคือถ้าเขาบอกว่าใช่ค่ะโอเคก็ค่อยเติมเข้าไป ถ้าเขาบอกฉันไม่เป็นงั้นนะเอาตายแล้ว <laughs> แนะนำผิดนะ อย่างเงี้ยมือเนี้ยถามว่าอารมณ์ร้อนไหม อารมณ์ร้อน เพราะอะไรหนึ่งใจควบคุมนะใจเข้าเนินพฤหัสสองสมองตรงๆมาที่เนินพิฆาต แล้วตรงตำแหน่งก็จะมีเกาะอยู่ด้วยอย่างเงี้ย ก็คือนั่นแหละบางทีบางครั้งบางคราวก็ปวดหัวหงุดหงิดเหมือนกัน นะเส้น สมองก็เกิดต่ำลงมาที่เนินอังคารด้วย ที่อยู่กึ่งเก่งแล้วก็จะน้ำหนักจะมาที่เนินอังคารต่ำก็คือดุดันแต่ทีนี้ว่าอย่าลืมนะเนินนี้เขาก็ไม่เท่าไหร่ เนินดุดันเขาก็ปกติอยู่ มือนี้ยังพัฒนาได้อย่างเงี้ยมือนี้พัฒนาได้แก้ไขได้เพราะว่าเนินส่วนบนเขาดี นะ เส้นชีวิตเขาก็ไม่ขาดไม่แตกเท่าไหร่ แก้ไขเรื่องสมอง อารมณ์ร้อนไปหน่อยก็ได้ว่าเร็วไปหน่อยไม่ใช่ร้อนนะ คือเนินดุดันไม่ได้เป่งอะไรเท่าไหร่ เอาเรื่องเส้นหลักๆนะชั่วโมงนี้ มาดูเส้นหลักสักนิดหนึ่ง นี่เส้นสมองดี ทำไมถึงบอกว่าเส้นสมองดี สามเส้นหลักนะเอาเส้นใจกันเส้นใจก็ถือว่าใช้ได้ นะไม่มีเกาะเส้นสวยดี เส้นก็ใช้ได้นะคมชัดดี มาถึงตอนนี้มีเส้นแตกออกนิดนึงก็โอเค แต่ว่าตรงตำแหน่งนี้ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ตรงตำแหน่งต้นที่เกิดไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ทีนี้มาดูเส้นสมอง คือนั่นแหละดูความคมชัดดูความสวยงามของเส้นสมองก็คือเนี่ย โค้งลงมาพอสมควร แค่นี้กำลังดีนะถ้าลงมาอย่างเงี้ยไม่ดีถ้าลงมามากไปก็เพ้อฝันไปหน่อยอย่างนี้กำลังดีคืออ่อนโยน นะอยู่ที่เนินอ่อนโยน และศักยภาพทางสมองดีเส้นคมชัดไม่แตกไม่เป็นเกาะสวยงาม และเกิดเป็นอิสระจากเส้น ชีวิต ขึ้นไปเนินพฤหัสเล็กน้อย ตรงเส้นตรงเนินดุดันก็ ไม่ได้เป่งนูนเท่าไหร่นะแต่ยุ่งเรื่องคู่นะมือเนี่ยตรงตำแหน่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เส้นชีวิตอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ มาถึงตรงตำแหน่งนี้หยุดนะ คือคนที่มีเส้นชีวิตขาดตรงตำแหน่งนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ เขาบอกชีวิตเปลี่ยน เนี่ยมาถึงตัวเนี้ยเพราะตรงตำแหน่งนี้มันจะเป็นเนินก็เรียกว่าเนิน ครอบครัว ถ้าเนินสุก ยุบหรือมีตะแกรงหรือมีจุดดำหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงตำแหน่งเนินครอบครัวเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ ชีวิตมาขาดตรงนี้ก็คือนั่นแหละโอกาสที่จะเปลี่ยนคำว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสามอย่าง โอกาสนะคำว่าโอกาสผมใช้คำว่าโอกาสหนึ่งเรื่องคู่ สองเรื่องของ อาชีพการงาน สามเรื่องที่อยู่อาศัย สามเรื่องในบางคนเกิดครบบางคนก็อาจจะสองเรื่อง ถ้ามันมีเส้นจากเข้ามาสนับสนุนด้วยอย่างนี้ เรื่องคู่เนี่ยมีโอกาส ที่จะ เปลี่ยน เหตุของการจาก ถ้ามีเส้น ตัด เส้นสมรสด้วย ก็ยิ่งมาสนับสนุนเพิ่มเข้าไปอีก เนี่ยเหมือนมือเนี่ย ถ้ามีเส้นตัดเส้นอาทิตย์ด้วยก็ยิ่งสนับสนุนตำแหน่งที่พูดถึงเข้าไปอีก เนี่ยอย่างเงี้ยเรื่องคู่มักจะมีปัญหา ทำไมมันเป็นไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวถึงเรื่องตำแหน่งเรื่องคู่เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกัน วันนี้จะเน้น3เส้นหลักๆกัน อันนี้ก็ถือว่ากลุ่มเส้นสมองดี นี่ก็เส้นสมองดี คือมีความเป็นอิสระแล้วก็มีความคมชัด แล้วก็มีเส้นสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จมือนี้ก็ประสบผลสำเร็จได้ ดี
นะครับตรงโคนเส้นตรงอุ้งมือครับระหว่าง
ครับ
เส้นชีวิตกับเส้นสมองมันมักจะมีเส้น แยงขึ้นไปไขว้กันไปอย่างเงี้ยฮะหลายๆมือ ให้ความสำคัญนะครับ
คือทุกเส้นในมือนะให้ความสำคัญหมด ดูทุกเส้นแหละเพียงแต่ว่าให้เราจับเนินจำความหมายของเส้นนี้ได้แล้วค่อยมา ผสมเอาเดี๋ยวไปถึงตอนนั้นมันจะมีเรื่องของวิเคราะห์นะเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะชวน ให้ศึกษาเรื่องวิเคราะห์ พวกนี้มีผลหมดอย่าง มือนี้มีเราจะสังเกตเห็นว่ามีเส้นแขนงเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตเนาะ เส้นชีวิตอย่างเงี้ย ตรงมือนี้หลักทรัพย์ดีเส้นต่างประเทศเด่น เส้นนี้เป็นเส้นต่างประเทศก็ได้เส้นนี้ก็เป็นเส้นต่างประเทศได้ ทีนี้มือนี้เส้น นี่นะเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตเรียกว่าวาสนาสร้างชีวิต คือเส้นทุกเส้นน่ะมาที่เส้น พุ่งมาที่เนินเสามุ่งมาที่เนินเสาก็ถือเป็นเส้นวาสนาเท่านั้นมือนี้เรียกว่าวาสนาสร้างชีวิตแล้วก็สร้างได้ เหนื่อยหน่อยแต่ก็สำเร็จเส้นสมองดี เส้นสมองดีมากที่บอกว่าที่คุณถามก็คือเส้นพวกนี้แหละที่แบบว่าแล้วเส้นตัดอ่ะมีผลไหมมี เพราะในทางเลยเหมือนคืออะไรที่มันตัดเนี่ยจะตัดยังไงก็แล้วแต่คือเป็นเส้นเสียเป็นเส้นอุปสรรค ตัดเสียถ้าเป็นเส้นที่ตั้งขึ้นจะตั้งเอียงๆหน่อยจะตั้งเฉียงๆหน่อยหรือจะตั้งตรงๆก็แล้วแต่เป็นเส้นที่ดีมีลักษณะของความเหมือนการเกิดการผุดการเริ่มต้น ตัดเสียตั้งดีถ้าเป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งตัววีก็จะเป็นความสำเร็จ มันอยู่ปุ๊บมีเส้นวาสนาขึ้นมาปุ๊บแล้วแตกเป็นตัววีสวยๆอย่างนี้ ก็สำเร็จดีกว่าเส้นอาทิตย์ก็เหมือนกัน แต่ถ้ามีเส้นตัดถึงจะวีถึงจะอะไรก็คือเสียอีกคือได้แล้วเสีย ตัดเสียนะตั้งดีวีสำเร็จ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกสักหน่อยค่อยข้ามไปเส้นรอง
นะคะ ขออนุญาตนิดนึง
ครับครับ
ถ้าเกิด เส้นชีวิตมันสั้นนิดเดียว
เส้นชีวิตสั้นตายไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่
อย่างมือซ้ายกับมือขวา ยาวลงไปอีกนิดนึง
ครับ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูก็ได้
มัน
เส้นชีวิตสั้นหมายถึงตายไหม
ค่ะ
มีส่วนนะคืออย่างนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง แต่อย่าไปกังวลนะอย่าไปตกใจนะ คือมันมีเหตุอยู่เดี๋ยว มันมีเหตุปัจจัยสนับสนุนในเชิงของที่เป็นข้อเท็จจริงนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไงว่า เส้นชีวิตเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของการดำเนินชีวิตธุรกิจการงานพอเส้นชีวิตมันสั้นเส้นชีวิตมันไม่ต่อเนื่อง อันดับแรกแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องงานพูดถึงเรื่องการดำเนินชีวิตคือมันไม่ต่อเนื่องมันไม่ราบรื่น ชีวิตยากลำบากเหมือนมือเนี่ยอย่างเงี้ย เส้นชีวิตขาดตรงตำแหน่งไหนความเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง คืออย่างมือเนี้ยเส้นชีวิต มาถึงตรงตำแหน่งนี้ เห็นความช้ำของเส้นเห็นความเป็นเกาะของเส้นอยู่นะตรงตำแหน่งนี้